ทุกคนก็อย่าออกนะ แล้วก็สวดมนต์ให้พี่ๆทหารของเราหรือว่าพี่ๆแบบว่าตำรวจตระเวนชายแดนทุกคนปลอดภัยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะเพื่อปกป้องประเทศเราเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ช่วยอันไหนได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ โอเคไหม ทำไมใส่ลงไปแล้วมันเหลือนิดเดียวอะ ใช่เราเป็นขวัญใจทหารไทยแล้วทหารไทยทุกคนก็เป็นขวัญใจของคนไทยทุกๆคนค่ะ คิดดูดิว่าถ้าเราไม่มีพวกพี่เขาเราจะเป็นยังไงอยู่กันยังไงอะ เข้าใจเลยว่าแบบทหารไทยมีไว้ทำไมตำรวจไทยมีไว้ทำไมแต่จริงๆขวัญเข้าใจอยู่แล้วแหละเพราะขวัญเป็นลูกตำรวจนึกออกไหมขวัญเกิดในแฟลตตำรวจอะเรารู้ว่าอะไรที่ตำรวจเขาดูแล คนอยู่อะแต่คือเขาปิดทองอยู่หลังพระอะ มันไม่มีใครตำรวจหรือนายทหารคนไหนที่เขาแบบว่าทำความดีเสร็จแล้วเขาออกมาประกาศตัวว่านี่แหละฉันแหละฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนทำฉันเป็นคนปกป้องไม่มีอะตลก แต่พวกพี่เขาทำด้วยแบบเกียรติของตัวเองอะบางคนอะอย่างสมมุติว่าเราอะทำอาชีพบางอาชีพใช่ไหมเราทำอาชีพเพื่อที่เราจะได้เงินเดือนที่สูงถูกป่ะแต่อาชีพพวกพี่เขาอะบางคนคือเกียรติและศักดิ์ศรีจากครอบครัว เออ พ่อแม่อยากให้ลูกเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเกียรติวงศ์เขาอะเขาอยากให้เป็นอะคือเขาเป็นเพื่อสืบต่อเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ เรื่องเงินเดือนมันคือวัดอะไรจากพวกพี่เขาไม่ได้อยู่แล้วนอกจากว่าแบบเกียรติและศักดิ์ศรีของพี่เขาที่พี่เขาทำแล้วก็ยังดำรงคงไว้อยู่ แล้วก็ลำบากเพื่อพวกเราอย่างเงี้ย ทุกคนไปดูได้เลยนะชีวิตพวกพี่ๆในแบบไม่ว่าจะแบบเป็นตำรวจหรือทหารตระเวนชายแดนอะโอ้โหคือลำบากมาก คือถ้าเป็นเราเรามีอาชีพแบบนั้นเราคงไม่กล้าที่จะเป็นหรอกนึกออกปะแต่คืออันนี้คือใจใจล้วนๆอะ ทหารเป็นรั้วของชาติใช่ค่ะเป็นรั้วของชาติ เป็นรั้วที่กันปกป้องดูแลเราทุกอย่างเลย แล้วโมนาเป็นอะไรอ่ะ โมนาเป็นหมูตอนของแม่ ขวัญว่าขวัญกินไม่อิ่มอ่ะ กินอีกจานหนึ่งน่าจะอิ่ม ขนมปัง นี่ยังมีขนมปังอยู่เลยยังกินไม่หมด ปังอยู่เลยยังกินไม่หมด ด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเติม เมื่อกี้เราใส่อะไรไปบ้างนะน้ำเปล่ากับโปรตีน ใช่ใช่ใช่น้ำเปล่ากับโปรตีน เปลี่ยนรสชาติบ้างดีกว่าเป็นอันนี้ คือช็อกโกแลตมันก็อร่อยนะ แต่อันนี้มันอร่อยกว่า Cookie and cream เดี๋ยวขวัญสั่งนี่ก่อนนมผง ใครอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตใครอยู่ใกล้ที่ไหนคะ อย่าลืมสั่งนมผงแล้วก็ส่งไอ้พวกพี่ๆที่อยู่ศูนย์อพยพด้วยนะ รออัปเดตก่อน อะไรคำพิจารณ์คืออะไรอะอะไรอาจารย์อะไร กินเยอะๆนะคนสวยใจดีเห็นไหมหนูเป็นคนเชื่อคนง่ายพี่บอกว่าให้หนูกินหนูก็กินค่ะ หนูอยากสวยหนูก็จะกินของกินที่มันของดีมีประโยชน์ นี่ นี่ Cookie and cream ทำไมไม่ให้ออกจากบ้านคะพี่ขวัญเขาบอกว่ามันอันตรายแล้วก็มีเหตุการณ์ยิงกันที่อตก.แล้วก็ตอนนี้เขากำลังที่จะแบบว่าสืบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางที่ดีเราก็อย่าเอาตัวเราไปเป็นภาระของใครเลยอยู่ในที่ที่ safe ที่ปลอดภัยของเราดีกว่า แล้วก็สวดมนต์ค่ะ ขอให้โลกสงบสุข แต่เอาจริงๆนะคือเมื่อก่อนที่เราคิดว่าขอให้โลกสงบสุขมันเป็นเรื่องขำขันนึกออกปะใครจะมานั่งคิดว่ามันแบบมันคือเรื่องจริงที่เราขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะจานมันจะกินได้ใช่ไหมเนี่ย นี่ยังไม่ได้ใส่กรีกโยเกิร์ตมันยังข้นขนาดนี้เลย แต่ขวัญเป็นคนชอบ cookie and cream มามันอร่อยอ่ะ บ้านพี่ขวัญอยู่ไหนคะ อยู่กรุงเทพค่ะ หยุดไม่ต้องเอาฮิปโปส่งมาหุยตอนที่พี่ขวัญเล่นที่ดาพยายมนะ จะบอกว่าเหนื่อยมาก แล้วพี่ขวัญก็แบบว่าตอนเหนื่อยแล้วก็ยิ่งกินแต่อันนั้นมันไม่ดีอะกินเยอะกินเยอะจนแบบว่าชุดธิดาพญายมนี่มันเป็นชุดสีแดงๆอะแตก <laughs> มันเป็นซิปอะมันไม่ใช่ว่าพี่ขวัญอ้วนหรอกนะซิปมันไม่ดี
Even when skies
ไหนลองชิมสิ
I still feel you near. The quiet doesn't
ลองชิมสิว่าอร่อยไหม
Your shadow walks by.
Think of me sometime
อืมอร่อยดี
when silence
แต่ว่ามันไม่เข้มข้นอ่ะ
not just when it's cold, but when life feels old.
ต้องใส่กรีกโยเกิร์ตไปด้วยมันจะได้ดูแบบมันๆเหงาจังค่ะพี่ขวัญก็เหงาค่ะพี่ขวัญถึงมาขึ้นไลฟ์นี่แหละ เรามาอยู่ด้วยกันเราจะได้ไม่ลาเหล่าไม่เหงาไม่เหล่าละ
I sit and breathe, I wait, but you never
เออ
take the bait. Even when sky's clear, I still feel you near. Quiet doesn't
ทุกคนน้องไปนะ นมผงเด็กนมผงเด็กนมผงเด็กส่งไปที่ศูนย์อพยพด้วยค่ะ อยู่ใกล้ที่ไหนเอาที่นั่นเลย
Shines, not just when it's cold, but when life feels old.
เอ้ยนมผงเด็กทำไมมันมีแต่อันเล็กๆก่อ
If I were
โหนมผงเด็กแพงมากเลยอ่ะคนที่มีลูกคือต้องเลี้ยงลูก โตแค่ไหนถึงแบบ เลิกกินนมผงเนี่ย เขาถึงบอกเลยว่าคนมีลูกนี่คือเป็นแบบเสียสละมาก เขากินของอะไรอ่ะนมผงเด็กอ่ะ พี่ขวัญอยากมีลูกไหมคะ อืมแม่นี่เก่งไปอีก
Just one time more. Just one time more. Just one time more. Before you shut the door.
มันก็มีแบบเป็นซองด้วย นมผงเด็กกินของอะไรดีอะคะ
Kiss me where peace is.
S อะไรอะ พี่ขวัญเจอกรีก กินกรีกกับนมผงค่ะ ไม่ใช่นมผง กินกรีกกับโปรตีน แต่ต้องใส่กรีกเยอะหน่อยอ่ะไม่งั้นมันไม่มันไม่เข้มข้นอ่ะมันไม่อร่อย S26
We'll pause the ache for old Time's sake. Don't look behind.
เพราะมันไม่มี S46 มันมีแต่ N ฟาเล็กนะ
It sees the pain, but stays in the rain. It doesn't take
พี่ขวัญว่าออกไปซื้อเองง่ายสุด
to right what was wrong. A single touch still means so much. Just one.
ยังไงก็ต้องออกแหละ เราดูอย่างนี้เราดูไม่รู้เลยอ่ะ
The ache for old time's sake.
อืมแต่กรีกโยเกิร์ตแล้วอร่อยขึ้น กระปุกหนึ่งพี่ขวัญกินกี่วัน กระปุกอันไหนคะกระปุกปีกนี่หรอ พี่ขวัญกินเป็นอาทิตย์อยู่นะ กินนานอยู่ ฮะ ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอ๋อนี่ก็ได้เลย พี่ขวัญกินนานอยู่นะกินเป็นอาทิตย์เลย
เก็บไหม
อ๋อเก็บในตู้เก็บในตู้ เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะ รสชาติเป็นยังไงคะ อร่อย เหมือนคุกกี้แอนด์ครีมค่ะ แล้วก็มีความมันๆหน่อย แต่มันก็จะมีความเป็นแบบว่าเฟื่อนๆ เฟื่อนๆนิดนึงที่มันเป็นแบบโปรตีนอะแต่ถ้าถามว่า มันอร่อยกว่ากินเปล่าๆไหมก็อร่อยกว่ากินเปล่าๆแหละ เพราะใส่กรีกโยเกิร์ตไปด้วยมันจะมีความมันๆขึ้นมาหน่อย
I stand and listen
อืม
their song. Bailamos todo el día. Salt breeze makes in the air. Tales of love
อะไรอย่าพูดเรื่องคิ้วอะไรพี่อะ อย่าพูดเรื่องคิ้ว คิ้วพี่ไม่ได้แย่มันไม่มีอะไรแย่ค่ะแค่มันไม่มีคิ้วเฉยๆมันก็มีป่ะแต่ว่าเส้นมันเล็กแล้วก็เส้นมันบาง มันไม่น่าอร่อยค่ะมันอร่อยมากๆเลยจริงๆเราคิดว่ามันอร่อยมันก็อร่อยค่ะ อืม มันเข้มข้นดีอ่ะ
The sun sets slow, the colors blend. Our laughter echoes without.
มันคืออะไร มันคือ ผงโปรตีน ติดโยเกิร์ต แล้วก็ขนมปังโฮลวีตค่ะ ห้องพี่เป็นไงอะสนุกปะ เงยนะเบาๆ
Mar dulce calma azul carries dreams from me to you. Underneath the endless sky,
ไม่ใช่ขนมจีนมันไม่มีขนมจีนเลย พี่ขวัญอยากไปกองสลากอีกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เชิญเขาเชิญคราวที่แล้วอ่ะ เขาจะเชิญไปสองรอบติดมันก็ไม่ได้ไหมอ่ะ แต่พี่ขวัญก็อยากไปนะ เนี่ยเขาเจออีกพี่ขวัญก็อยากจะไปอยากจะไปทุกรอบเลยเอาจริงๆใช่ค่ะ น้ำหนักขวัญตอนแรกมันไป62ตอนขวัญเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม ตอนนี้มาเหลือ53แล้ว แต่มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ปกติขวัญเป็นคนแบบว่าชอบกินอยู่แล้วอ่ะ แต่ที่ขวัญอ้วนขวัญไม่ได้อ้วนจากอะไรนะ มันมาจากน้ำเกลือเฉยๆ มาจากสเตียรอยด์อ่ะ เพราะว่าที่คอเส้นเสียงขวัญอักเสบแต่เอาจริงๆป้าขวัญนึกว่าขวัญจะเป็นแบบ ขวัญนึกว่าขวัญจะเป็น mermaid แล้ว จานบอกว่า ถ้าอยากให้เสียงมาลองไหว้ขอโทษแม่ขอขมาแม่แล้วก็ลองไม่ต้องบ่นแม่สักวันหนึ่งเผื่อเสียงจะกลับมา ขวัญก็คือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าบุญบาปด้วยนะ อาจจะบ่นแม่เยอะไปพระเจ้าก็เลยลงโทษว่าไม่ต้องให้มีเสียงพูดเลย ไม่ใช่หรอกตอนแรกขวัญไลฟ์เยอะ ขำขำเหงาเดจานเหงาเลยไม่มีเพื่อนเล่น ความคิดแบบนี้ไม่ใช่ความคิดจากใครหรอกมาจากจันเนี่ย มัน